ล้วนเลยเจ้ามานี่
หลวงหมดแล้วใช่ไหมลอง
มีไหมมีดอกไหม
ไอ้ไม่ดวง
เดินดู
ดอกยังไม่ออกนะ
แต่เจ้าไม่รู้เดี๋ยวปลานูมีไหมมันก็ปลารู้
ลอง ลองลองเดินดู
ดอกยังไม่ขึ้นนะ
ลองเดินดูก่อนก็ได้
อืม อืมอืม
Is the flower?
เออ
เราเราเดินไปก่อนนะ
อ่าไป
ค่อยถ่ายมา
ไปมือตรงไหนแต่ไม่เห็นดอก
ต้องต้องต้องรออีกประมาณสักสามเดือน ใช่ไหม
กันยา
จนจะได้ปลูกอีก
เออ
ใช่ไหมทุก
ได้ประมาณ
ทุกประมาณสอง
สามหรือสี่เดือนประมาณ
ทุกสามสี่เดือนนะ
อืม ลองเดินดูก่อนดู
อ่ะ
อ่า ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งดอกเต็มต้นเลย ดอกมันเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
เจ้านี่อะไรเนี่ยโคกไหนเลยแล้วปลาแดงมันเดินไล่โคก
ใช่ ต้นนี้เมื่อก่อนลูกแกดกมากแกตัดไปหมดแล้วสวยมากไม่แน่ใจยัง
มีไหม
เนี่ยเดี๋ยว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 ดอกนี่ไงมันกระทิบเลย
นี่พี่มาดู
ดอกมันไม่ค่อยสมบูรณ์
อ่าอันนี้ดอก มันจะหอม
หอมไหม
หอม หอมมาก
ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
เออ หอมมากเลย
อืม แต่ว่าหอมจริงนะ
อ่า
หอม
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
หอมเหมือนมะลินะ
อ่า
ดอกมัน
ไม่ใช่มะลินะ
ให้หอมนะ
อืม
หอมจังแฟนอยากได้
สดชื่นนะ
อืม
สดชื่นเลย
สดชื่น
ทำไมอ่ะ
อืม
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 แล้วใบหนอนไม้มันไม่มีกลิ่นนะ
เออ
ไม่เหมือนใบมะกรูด
ไม่เหมือนไม่
ใช้หน่อยด้วย
นี่จะมาอยู่เมืองไทยด้วยเหรอ
ต้องพา
คิดจะมาอยู่เมืองไทยเหรอ
กำลังจะขอแต่งงานครับ
ไม่
ไม่
อ๋อไม่คิด
มาเที่ยวมาเที่ยว
เขา
มาเที่ยวได้
เออ มาเที่ยว
แต่จะอยู่ไม่ไม่ชอบ
ไม่ใช่ เขาตอบไม่ได้เขาฟังไม่รู้เรื่องครับ
ฟังไม่รู้
คุณปาพูดเลยพูดพูดพูดเขาเขาไม่เข้าใจครับ
อ๋อ ถามดูที่จะอยู่
ทำไมเขา
ไม่
ไหม
อยากอยู่ไหม
เออ
อยากอยู่
อ่าอ่าเห็นไหม Do you want to live in Thailand in the future
ใช่ใช่
อ๋อใช
เขาอ่ ยากอยู่นะ
อ่า
อ๋อ ก็ยังพูดไทยไม่ได้นะ
เออ
เออ
เชียงไม้เชียงราย
อ่า
เดี๋ยวก็พูดได้อยู่นานๆสักพัก
เดี๋ยวค่อยพูดได้ เขาพูดสองภาษาอยู่แล้ว
เออ เออ
อืม
เขาพูดภาษาฮ่องกงมีเก้าเสียงนะ
Coffee กาแฟ
อ๋อ
ภาษาไทยมีแค่ห้าเสียงนะ ภาษา
เออ
อืม
ก็เคยเคยฟังแฟนคุยกับพ่อแม่มันโอ้เสียงสูงมากแบบเสียงนี่นู่นนั่นแบบหลาย
อ่า
อ๋อ
เสียงนะ
อ่า
ก็เลยคำว่าโจกนะ
ค่ะ
ข้าวต้มโจกใช่ไหม
อ่าอ่า
เขาใช้คำเดียวกันนะในในประเทศเขา
ข้าวต้มโจ๊กข้าวต้มโจ๊ก
อ๋อ อ่ะ
เขาเอ่อไม่เลขสาม
อ่า
คำเดียว
อ๋อ
ที่ภาษาเขาอ่ะใช่
อ๋อ
เก้า
เก้าอ๋อ
เก้าคล้ายๆกัน เออ
อ๋อ
อ๋อ
มันมันฮ่องกงก็ไม่ใช่ภาษาเดียวกันนะ แต่ว่าคล้าย
อ่า